ห้องสมุดเก่าที่หลอนที่สุดในเกาหลี The Most Haunted Library in Korea ห้องสมุดแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเขตเมืองใหญ่ของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ และเป็นหนึ่งในห้องสมุดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีชื่อเสียงในหมู่นักอ่านและนักวิจัย แม้จะเป็นสถานที่ที่ได้รับการเคารพอย่างสูงในวงการการศึกษา แต่กลับมีเรื่องเล่าที่น่าสยดสยอง เกี่ยวกับการหลอนของวิญญาณที่เกิดขึ้นในห้องสมุดแห่งนี้ ประวัติศาสตร์ของห้องสมุด ห้องสมุดเก่าที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มีการออกแบบในสไตล์เก่าแก่แบบคลาสสิก การตกแต่งภายในเต็มไปด้วยชั้นหนังสือไม้ที่สวยงามและเสาโค้งที่ดูหรูหรา ตั้งแต่เปิดให้บริการห้องสมุดแห่งนี้ ก็ได้รับความนิยมจากนักเรียน นักวิจัย และผู้อ่านทั่วไปที่มักจะมาใช้เวลาหาความรู้ในที่นี่ อย่างไรก็ตามตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา เริ่มมีรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในห้องสมุดนี้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาค่ำคืน เริ่มต้นของเหตุการณ์ประหลาด ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเจ้าหน้าที่ห้องสมุดบางคน เริ่มรายงานการได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน เมื่อห้องสมุดปิดทำการแล้วเสียงของหนังสือที่ถูกเปิดอ่าน เหมือนจะดังขึ้นในห้องอ่านหนังสือที่ว่างเปล่า หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงคนเดินในโถงทางเดินที่ไม่มีใครอยู่เลย หนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่คือ การพบหนังสือที่ถูกเปิดอยู่เอง ในบางห้องที่ไม่มีใครเข้ามาใช้งานในตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ สิ่งที่น่าสงสัยคือ ไม่มีร่องรอยของผู้ที่เคยเปิดหนังสือเหล่านั้นมาก่อน และที่สำคัญคือ หนังสือเหล่านั้นอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เคยมีใครเปิดมาก่อน หรือบางครั้งก็พบว่า หนังสือเหล่านั้นถูกย้ายไปจากที่ที่ตั้งใจไว้อย่างผิดปกติ ตำนานที่เกี่ยวข้องกับห้องสมุดนี้มักจะพูดถึงวิญญาณของหญิงสาว ที่เคยเข้ามาใช้บริการในห้องสมุดเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เธอเป็นนักศึกษาแพทย์ที่มีความฝันที่จะสอบผ่านการสอบเข้าวิชาชีพที่สำคัญ แต่เธอกลับต้องสูญเสียชีวิตในห้องสมุดอย่างปริศนา ตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่เก่าๆ หญิงสาวคนนี้มักจะมานั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดหลังจากที่เลิกเรียนในช่วงเย็น และคืนนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ผู้คนที่อยู่ในห้องสมุดในตอนนั้นบอกว่า ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอก่อนที่เธอจะล้มลงและสิ้นใจในห้องอ่านหนังสือ ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าเธอเสียชีวิตจากอะไร แต่หลังจากวันนั้นเรื่องราวแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในห้องสมุดนี้ ทุกครั้งที่มีการบันทึกเสียง หรือการสำรวจทางจิตวิญญาณ ผู้คนมักจะพบภาพของหญิงสาวในชุดนักศึกษากำลังเดินวนอยู่ในห้องสมุด หรือแม้กระทั่งเห็นเงาของเธอในกระจกหรือผ่านการมองจากมุมที่ห่างไกล การหลอนในตอนกลางคืน ช่วงเวลาที่คนมักจะเล่าขานถึงการหลอนที่สุดคือในตอนกลางคืน หลังจากที่ห้องสมุดปิดทำการแล้วหลายชั่วโมงแล้ว เจ้าหน้าที่หลายคนที่ต้องทำงานดึกในห้องสมุดบอกว่า ได้ยินเสียงรอยเท้า หรือแม้กระทั่งเสียงของหนังสือที่ถูกเปิดในห้องที่ปิดตายไปแล้ว บางครั้งเสียงเหล่านี้จะดังขึ้น ในตอนที่พนักงานกำลังทำความสะอาดห้องสมุด หรือเดินผ่านห้องที่มีประตูล็อกอยู่ และเมื่อพวกเขาตรวจสอบห้องเหล่านั้นก็จะพบว่า ห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย แต่เสียงเหล่านั้นยังคงดังต่อไป เรื่องราวของการหลอนในห้องสมุดนี้ ได้แพร่กระจายไปถึงกลุ่มนักล่าผีและนักวิจัยทางเหนือธรรมชาติ ซึ่งได้ทำการสำรวจสถานที่แห่งนี้ในหลายโอกาส และทุกครั้งที่พวกเขาเข้ามาในห้องสมุด พวกเขามักจะพบความผิดปกติที่ไม่สามารถอธิบายได้ หนึ่งในนักวิจัยที่มีชื่อเสียงในด้านการสำรวจสถานที่หลอนบอกว่า ในระหว่างการสำรวจได้บันทึกเสียงแปลกๆ ที่เหมือนกับเสียงของหญิงสาวที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ บางคนที่เข้ามาสำรวจในห้องสมุดยังรายงานว่า พวกเขารู้สึกถึงอุณหภูมิที่เย็นยะเยือกอย่างผิดปกติ ในบางห้องที่ถูกเชื่อมโยงกับวิญญาณของหญิงสาว นอกจากนี้พวกเขายังพบว่า มีความผิดปกติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สูงผิดปกติในบางจุดของห้องสมุด ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับสถานที่ที่มีวิญญาณปรากฏอยู่ ผู้คนในท้องถิ่นต่างพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ด้วยความขนลุก บางคนเชื่อว่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องของจินตนาการ แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อว่าโรงสมุดแห่งนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณที่ยังคงหลอกหลอนผู้ที่มาที่นี่ ในช่วงเทศกาลฮัลโลวีนหรือวันหยุดยาว นักท่องเที่ยวและนักศึกษาบางคนที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับห้องสมุดนี้ มักจะเลือกที่จะไปเยี่ยมชมด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกเขาอาจจะเดินผ่านห้องสมุดเพียงแค่เพื่อได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หลอน หรือเพื่อที่จะได้เห็นวิญญาณของหญิงสาวที่พูดถึงกัน แม้ว่าเรื่องราวของวิญญาณในห้องสมุดนี้ จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่การที่มันยังคงเป็นที่พูดถึงในหมู่คนในท้องถิ่น และผู้ที่เคยเข้ามาใช้บริการ ก็ยืนยันได้ว่า โรงสมุดแห่งนี้มีสิ่งที่น่าพิศวงซ่อนอยู่ การหลอนในห้องสมุดแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งในสถานที่หลอนในเกาหลี ที่ยังคงมีความน่าสนใจและท้าทายให้ผู้คนมาค้นหาความจริงต่อไป